เอาละครับ สวัสดี
เงี้ยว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 
ฮัลโหล เอ๊
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ที่ไหนวะ
ไหนวะ เกิดซิ พิพิธภัณฑ์ อะไรสักอย่างนี่แหละ เรามา
จำชื่อไม่ได้ยาวๆชิบหาย
ครับ
ใครก็ได้ mark พื้นที่ให้หนูที
ทราบแล้ว ตอนนี้เราอยู่ใน เราอยู่ใน
เราเห็นแล้วหนึ่งตัวเราขอโอ้ยสองตัวด้วย
รัสเซียนะครับ
โอ้สามตัวสี่ตัว โอ้โห แม่เจ้าเว้ย
เยอะครับ เยอะ
ใครก็ได้เอา sniper ไปเก็บก่อน เอ้ยเดี๋ยวเราเองก็ได้
อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตอนนี้เราอยู่ในรัสเซียหรือว่าเยอรมันวะ
ถ้าเป็นรัสเซีย ถ้าเป็นรัสเซีย มันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองวะ
ที่สองครับ ครั้งนี้
ถ้าครั้งที่สองมันก็ต้องเป็นพันธมิตรกันสิ เป็นพันธมิตรกันแล้วมันจะรบกันเองได้ยังไง ยกเว้นเราจะเป็นเยอรมัน
สายลับ เราเป็นสายลับครับ คนพร้อมนะครับ
พร้อมพร้อมจะลุยหรือยัง
คนพร้อมนะครับ
พร้อมจะสอย sniper นู่นแล้ว
สองตัวนะครับ sniper ถอยกันเลยนะครับ ดูนะครับ ห้า สาม สอง มันเห็นแล้วครับ โอเคครับ ลุยกันเลยครับ
เกือบเคลียร์
ไม่เกือบแล้วครับ ขาครับ ขาใคร <laughs> ยิงขา มันมาแล้วครับ
ไม่ได้เว้ย เสียเจีย
เอ้ย
อุตส่าห์ทำเท่ <laughs> โอเคพอเถอะ
นะครับ
มาเสียกระซิบทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ เราต้อง stealth ไงเมื่อกี้นี้ เราต้อง stealth
ไม่ต้องมาทำเป็น stealth ฉันน่ะหน่วยอยู่ข้างหลัง นายหน่วย assault ไปไกล
อื้อครับ Assault ก็เล่น sniper แม่นนะฮะ
ๆ รู้สึกว่าเป็น sniper ก่อนหน้านี้เขาจะเป็น sniper ที่พุ่งเข้าไปใจเอศัตรูในระยะประชิด
เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายครับ อื้อฮือ
เดี๋ยวก็ให้เลย
ถ้าไม่มี โอ้ย เจ็บครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราต้อง
มันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ ตอนนี้เราต้องเงียบๆนะครับ
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ อย่าวิ่ง เดี๋ยวพี่ป๋องไปรับ อย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
อย่าวิ่งนะคะ อย่าวิ่ง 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 อย่าวิ่งอ่ะ
แอบ อย่าวิ่งนะ คุณต้องใจเย็นๆนะ
คุณนั่นแหละ ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งไป อย่าวิ่ง
คุณนั่นแหละ ใจเย็นๆ
<chuckles> วิ่งไปเลย
เดี๋ยวต่อยปิวเลย
นะ ดูซิว่ามี มีพระ ใส่พระอะไร
โอ้
<chuckles> ไปกันเถอะ
ได้ปืนได้ปืน
ปืนของเทพเจ้าของฝ่ายรัสเซีย ในเขียบ เราต้องนิ่งๆเงียบๆไปแบบเนิบๆในเขียบ ระวังพวกมันด้วยนะ เออ ได้ยินเสียงอะไรปิ้วๆ อู้ตาเอ๋สวัสดีครับ อืม เต็มหัวแล้ว <laughs> ไม่ต้องเลยครับ ลุยกันต่อเลยดีกว่าฮะ
ทำไมทุกคนเงียบกันหมดอ่ะไม่ใช่
จากกันด้วยสายตาเหรอ
เขาเรียกว่า
ทำไมครับ
eye contact
ทำไมต้องกระตุก โอ้ย เรียกว่าอายกัน
เยอะเว้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมชอบสร้างศัตรูขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
เราไม่ชอบสร้างศัตรูและศัตรูมันมาเอง อือ
อืม
นี่ครับ
มีความรู้สึกอยากแข่งเก็บคะแนนไปในตัว
ในเกียบ
แต่เราก็ไม่ชนะหรอก
Fire Ready your weapon เปลี่ยนที่กำบัง
อืม
เปลี่ยนที่กำบัง เปลี่ยนที่กำบัง แปะ สวัสดี หลบทำไมฟะ
อีกทีไม่โดน
อือ อ่า
กระ
ลิง
ทำไมฉันกากงี้เนี่ยเฮ้ย
เขาไม่เรียกอย่างนั้นครับ เขา จะว่าไงดี ต้องเล็งหัวครับ
ก็เล็งหัวไงแต่พอดีกั้นหายใจแล้วแบบกั้นนานเดี๋ยวตัวละครจะตายเอา
ตาย ในครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เออ
ไม่ในอาคารที่เข้าได้นี่หว่า
ใช่ครับ Two Fire
คนละทางกันเถอะ
มันคนละทาง แต่ก็เข้าได้ อย่าวิ่งฮะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็น
มันไม่ได้
นะ แล้วเราเข้ามาอาคารนี้เพื่ออะไร
ตำรวจไงคะ
ทางมันตันเนี่ย
มีทางขึ้นป่ะฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอฮะงั้นขอดูแป๊บ
สปริงฟิลด์
ซุ่มได้นี่หว่า
เฮ้ย นี่มันทอง แหม
แหมถ้าไม่ตามเราเข้ามาจะเจอไหมล่ะ
แน่ เขวี้ยงหิน เขวี้ยงหินเช็คเรตติ้ง
ไม่ไม่ค่อยได้ระวังอะไรเลย
<laughs>
อืมไอ้ sniper จอมปลอม
บอกแล้วครับ เราไม่ใช่ sniper ครับ เราควรจะถือเอฟทอมสันแล้วก็วิ่งกราดมากกว่า แต่เนื่องจากมันมีกระสุนน้อยเราเลยไม่กล้า ได้ข่าวว่าข้างล่างจะมีศัตรูอยู่สี่คนนะ ข่าวเขาว่างั้น มันมันแสบตางี้ครับ แสงมันแยงตาเหลือเกิน
ไม่มีอะไรเลย วิกระตุก
แน่นอนนะ
อะไรเนี่ยฉันปรับมีเดียมภาพสวยไม่พอยังกระตุกอีกเหรอ
ใช่แล้ว ลงไปข้างล่างครับ ด้วยวิธีการ เขาได้ข่าวว่าเราต้อง ฮะ อะไรกิ้งกิ้ง
เออ Stop right here.
Yeah.
Stop over here. Check over here. ไม่ชัวร์วะ มันจะไม่มีอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวลงมาข้างล่าง
โอ้โห ยังเล่นไพ่กันอยู่เลย
เขายังเล่นไพ่กันอยู่ เฮ้ย นี่มันทอง เก็บ ไหว
โอ้ยกระตุกกระตุก
นั่นมันกระสุนนี่นะ
เฮ้ย
เก้าอี้ เก้าอี้ เอา เก็บขึ้นมาดิ เฮ้ย เก็บขึ้นมา ไม่เก็บอีก ไม่มีมารยาทเลย
ไปนำหน่วยกล้าต่อหน่วย
มีกระเจีย
หน่วยกล้าตายนำ
มีกระเจีย
เกมนี้ทำเราซ่ากันไม่ออก
โอ้ เราเจอโจทย์แล้วครับ โจทย์มันขึงอยู่นู้น
กระตึกกระตุกกระตึกกระ
กระตึก โจทย์มันขึงอยู่ตรงนี้ ทำไงดีฮะ อย่ายิง เพราะไม่งั้นมันจะรู้ตัว มันจะระเบิด
ก็อย่าไงก็
ก็ทำไงดีฮะ
เรียก มาเดินไม่ได้เหรอ
ฮะ
เรียกมันมาไม่ได้เหรอ
มันถอดไม่ได้ครับ ถ้างั้นเราทำออกสุดท้ายก็คือ เดินผ่านไปเฉย <laughs>
ฮะ
เดินผ่านไปเฉยๆ
ทำไมอะ
ก็เราวางเอง
อะไรนะ
เราเป็นคนวางเองเมื่อกี้
ถุย เราจะผ่านได้ใช่ไหม
ได้ ตุ้ม
เรา เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไม่กล้าไปเลยเนี่ยดู
มันผ่านได้ สบายหรือ อา โอเค support เราด้วยเนี่ย อุ้ย
เอาเอาศัตรูไม่กล้าเดินเลย
ปิ๊บ
มาร์คมาร์คมาร์ค
ปิ๊บ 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 อุ้ย enemy over there มันเห็นแล้ว ทุกคนถอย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 
จ้าเอ๋ มันไม่เห็นเราอ่ะ
เนี่ย
มันไม่เห็นเราอ่ะ
มันเห็นแต่เรา
กากวะนี่
เราไอ้นี่ฮะเราเป็นร้านแซมฟิชเชอร์ <chuckles> ปืนสั้นไวอยู่แล้ว
ไม่ประเด็นคือมันไม่เห็นเรา
อู้สองตัวสองตัวสองตัว
เราขึ้นไปข้างบนแล้วกัน นะ
แดบ โอเค ป้องกันพวกพวกมันเข้ามา สวัสดีพวกนั่นมันอะไรนะ
ยังไงมันก็ต้องเดินไปทางทางนั้นอยู่แล้วเนี่ย
อ่าเรียกพวกมันมาแล้ว
แต่ข้างล่างตอนนี้เรายังไม่เห็นนะเพราะเรายิงไม่ได้
ตา นี่แน่ งงดิพวก เออ โอเคเคลียร์ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆ
เราทุบกระจกได้ไหมหรือมันมันไม่มีกระจก ยังไงเราต้องลงใช่ไหมลง
ไปแล้ว เห็นศัตรู มองเห็นศัตรูในระยะยี่สิบหลา ไม่ใช่
เออ
ช่วงนี้ประมาณ
เอาคนเงียบกันหมดเลยอะเฮ้ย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  ความงงไม่เข้าใครออกใคร
เออ ทำไมหลงทางเหรอ
เปล่าความงงไม่เข้าใครออกใคร
อ๋อ <chuckles> ที่แกรู้ศพนั่นเอง
ลูดลูดลูดไล่ลูด
นะ
ไล่ลวนลามเฮ้ย
นั่นมันทหารนั่นมันนั่นมันทหารกล้านะ
ไม่ใช่
กล้าชีวิตมากทหาร อ้าวพวกมันหายไปแล้ว ตามเรามา เราต้อง moonwalk ไป
โป๊
ปึ๊บ
กัปตัน <laughs> ไม่ใช่
ก่อนอื่นเราต้องส่ายหัว สะบัดหัวสะบัดหัวออกมาสะบัดหัว
ไป
<laughs>
ยี่
อ่านะ
โอ้ยเกมนี้ทุกคนไปเซ็นเซอร์คำหยาบแล้วด้วย
อืม
พิธีกรค่ะ
เซฟ
เซ็นเซอร์คำหยาบเราด้วยนะ
เราจะจะ
คลิปนี้เราเถื่อนมาก
เพราะฉะนั้นเราต้อง
ถามว่าเถื่อนยังไง คนก็ได้ยินอยู่แล้ว
ไอ้
ไอ้
โอเคโล่ง แล้วจะวิ่งทำไม
แล้วคุณจะวิ่งทำพระแสงเลเซอร์
เพราะแสงเลเซอร์
เธอวิ่งผ่านทองเฉยเลย
ฮะ
ทำไมเธอสายตาดีอย่างเงี้ย
เราดีพอๆ ข้างบนก็มีหรือเปล่า
มันต้องมีแน่นอน
ต้องข้างบนอย่างแน่นอน ค่อยๆย่อง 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 ย่องไปย่อง อุ้ยเต็มๆเลยอ่ะ ตายห่าน
เซ็นเซอร์ตัวเองด้วยนะ
นี่มันห่านไม่ใช่ตายนี่
อย่าลืมเซ็นเซอร์ตัวเองด้วยนะเพราะเราเชื่อว่าคำหยาบมันต้องหลุด
อุ้ย
อุ้ยลงก่อนลงก่อน
เคลียร์ เคลียร์ครับผม
ไปเมื่อกี้จะลงไปยิงขาให้
ของอุ้ยทอง ดูมันนอนตาย
นะ
เอา ยกมันไปทำไม
หลบตรงนี้หน่อย
เพราะฉะนั้นเราเอาบ้าง ยกไป <laughs> เอาไปทอด
เฮ้ย
<laughs> ยกไปทอด ไป อ่านั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
<laughs> เฮ้ยคอคอคอ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เมื่อยก็ไม่บอกวะโธ่ ไปแล้วครับ น้ำมันไข่ครับ
วิ่ง
เฮ้ย Man down Man down ใช่แล้ว man down man man down
เอิ่ม
นี่แน่ headshot
ไว้ เดี๋ยวนะคะ
อ้าว ยี่
ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเฮ้ยนี่มันระเบิดนี่นะเก็บหมดเลย นี่มันระเบิดระเบิดเนี่ยเฮ้ยนี่มัน มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
Where are you?
อยู่นี่เฟี้ยงหิน
อีบ้า
เฟี้ยงหิน เฟี้ยงหินเรียก มานี่เร็ว
อีบ้าเปลือง
<laughs> หินมีมันหมดเฮ้ยนี่มัน เฮ้ย sniper ในตำนาน
Mosin Nagant eighteen ninety-one
เฮ้ย
มอยสนะ
forty-one.
cutscene เลยอะ
มอยสนา
The Russians sure know how to make a sniper rifle.
แกน เอทีนดีวัน
รัสเซีย
ใช่แล้วของรัสเซียครับ
Objective
ได้ปืนยัง
ฮะ เฮ้อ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 ข้างหลังตูพอดีเลย
Keep your eyes open. Keep your eyes open. แล้วมันอยู่ไหน
เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังเราพอดีเลยนะ
แล้วมันหายไปไหน Where the ปื๊ด are you? Look around. เยดโด ลงมาข้างล่าง อุ้ย เจอแล้ว อุ้ย มันรู้ยัง มันแตกแถวแล้วครับ มันวิ่งแล้วครับ
มันวิ่งแล้ว
มันแตกแถวแล้วครับ
หนี
มันแตกแถวแล้วครับ โอ้ ซึ่งหน้าแกน ปืน ปืนไรเฟิลในตำนานครับ ของรัสเซีย ของรัสเซียเลยนะ ของรัสเซียนะ ทีเดียว Inception ครับ ไป
อุ้ย ซูม
ไป
โอ้อ้าว
เออ
เฮ้ย
Anybody help me
กี้ด้วยนะอ้าวไปหยิบ
อ้าว sniper ข้างบน
ศพเลย
เออ จะไปอุ้มศพมันทำไม แอบเร็วไปหลบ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 เร็วไปหลบ เอาโอ้เยอะเยอะเยอะอะไรวะนาย พวกนายต้องเจอไอ้นี่
นายบูแบบไม่ได้ดูเลยนะ
นายพวกนาย ใส่กระสุนก่อน โอเค เออ บายบายบายวิ่ง <laughs> นี่คือเกม Sniper Elite นะครับ นี่คือ Sniper Elite นี่คือ Sniper Elite
ที่มันไม่ elite เลย
นี่แน่ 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 โอ้โห headshot ครับ
เฮ้ยเราโดนเลง
นะครับ Inception ไปแล้วครับ มี sniper อยู่ข้างบนอยู่ไหนฮะอยู่ไหน อันนะสวัสดี sniper อื้อหือยิงไป
เกมนี้เหมือนเขาจะเล่นอยู่คนเดียว
แอล จะตายเอา จะตายเอา
มานุละ
ยิงให้ที ไม่ต้องยิงก็ได้ อื้อโอ้ย ล้มอีกแล้ว
ฟักไม่ชุบให้แล้ว
เงือบ
ล้อเล่น
กระสุนหมด help me <laughs> กระสุนหมด help me ยิงมันก่อน
ทุบ
อ้าว Inception แล้วครับ มันยังอยู่ฮะ
อือล้มนะ
มาร์คให้แล้วก็ยิงด้วย
ล้มนะ อุ๊ยไม่โดน
โอเค เราเป็นเป้านิ่งกันก่อนนะ อ้าว
อย่าล้มนะ
ไม่ล้มหรอกครับ
อย่าล้มนะล้มมีต่อย
นี่แน่ headshot
ต่อยศพทับ เอ้ย ซ้ำพูดผิด
นี่แน่โอ้ยเต็มหัว เคลียร์ ไม่เคลียร์แล้วแหวออกมาดิออกมาดิออกมาดิวิ่งโอ้
แน่ อยู่
ฮะ ได้ยินเสียง sniper
มาจากตึกเปล่า ไม่ใช่
เป็น sniper ที่ elite มา อุ้ย
เอ๊ะ
sniper เชียวหัว <laughs> อู้
ขอดูวิธีก่อน
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ วิ่งกลับเลย อู้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ตึกนู้น ตึกนู้น
โอ้ย <laughs>
มอนเอ้ย
ว่าเครียดนี่
ยังไงให้อะไรวะเนี่ย
กระสุนหมด help me <laughs> มานั่งนั่งจุ่มปุกอยู่นี้ ไม่ชอบ
เดี๋ยวหาก่อน ไม่มี
โอ้ ข้ามมาเลยฮะ ตรงนู้นน่ะ เมื่อกี้โดนยิงอยู่ เห็น
เลยมอนเนย
ดู โอ้ย ตรงไหนวะ โอ้
นู่นนู่น
อือหือ มันเนียน มันเนียนอย่างกับพื้นถนน
นู่นนู่นเดี๋ยว
เนียนเหรอ นายเนียนเหรอ เนียนเหรอ เรียบร้อย
กี้ไม่โดน เฉียดหัวมันไปหน่อยนึง
ขี่เชียดหัว
ประมาณสามเซน
เห็นจะได้ เห็นจะได เห็นจะได
ซึ่งกากมาก ยิงแค่นี้ก็ยิงไม่โดน
เดี๋ยวนะ นี่เราตาบอดกันหรือไงเนี่ย เออ
ฮะ
ข้างบน ข้างบนตรงเนี้ย ตึกเนี้ย <laughs> ตึกเนี้ย
ยิงมันล่วงไหมยังอะ
เรียบร้อย นี่เราตาบอดกันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บ ดูแผนที่ก่อน
แจ๊บ
ข้างหน้านี่
โอ้ <coughs> เราต้องไปวางระเบิด วางระเบิด ระเบิดเรย์ ฟูกสไปเดอร์ อ๋อ มาตรงนี้ เข้ามาในตัวตึก Can you see me?
มันไม่ใช่ข้างล่างเหรอจ๊ะ
เข้ามาในตัวตึกแล้วจะอ้อมไปข้างล่างไง บึนบึน ลงไปเด็นั่นแหละ
นึกว่าไปทางนั้น
อ่ะอ่ะ no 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 เฮ้ย นี่มันสะพานอะไรนะ
ฮะ
คุ้นๆน่ะ
อย่าเพิ่ง